สวัสดีค่ะ Nissan นอน้ำนะคะ จาก Nissan เอลิสสาขาเกษตรนวมินทร์นะคะ วันนี้พิเศษมาก ๆ เลยลูกค้ามาไกลมากจากจังหวัดราชบุรี โอ้โห วันนี้เทอร่าอีตัวนี้ ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้ออปชั่นไม่ธรรมดาบอกได้เลยว่าไม่ขี้เหร่นะ มีสัญญาณเตือนก่อนการชนมีเบรกฉุกเฉิน เงาแบบแมงวันเกาะลื่นนี่เคลือบให้อย่างดีเลย แมงวันขาหักเลยนะบอกให้ตัวนี้ แน่นอนฮะ ในเรื่องของซียางตัวนี้ยางเบลเลอร์เบลล่ายางบริดจสโตนของเรา ขอบ สิบแปด สองห้าห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ตัวนี้ไม่ธรรมดานะฮะ ตัวนี้ลุย ๆ เลยนะครับ ดูภายนอกก่อน ภายนอกเนี่ยเขาก็คล้ายๆกับตัว โฟร์ wheel นั่นแหละ ก็แตกต่างกันที่ออปชันอย่างเดียวหนึ่งเลย ดิสหน้าดัมหลัง ดัมหลังเนี่ยเราได้ในเรื่องของความแข็งแรงความคนความคงทนของเขาใช่ไหมเห็นบอกว่ารถสิบลงสิบล้อเขาใช้ตัวนี้แล้วราคาไม่แพงข้อดีเขาเสียไม่ได้ขี้เหร่อันนี้ก็ได้ความถึกทนได้ระยะยาวได้ความราคาที่มันถูก แต่ประสิทธิภาพไม่ขี้เหร่เลย เพราะว่าดัมตัวนี้ใช้ได้ น้ำมันของเราก็เติมดีเซล หรือพวก บี เจ็ด กรุ๊ปต่างๆ ได้ทั้งหมดรองรับทั้งหมดด้านหลังดูสิ ดูด้านหลังเขามีเรดาร์เอ้ย ขออนุญาตโทษที มีเซ็นเซอร์ให้ สี่ จุดตัวนี้ระยะห่างได้ถึงประมาณเมตรห้าสิบไกลมากๆเลยนะ เขาบอกว่าจำเป็นไหมอะน้ำต้องทำไฟฟงไฟฟ้า ไม่จำเป็นพี่ จะไปทำให้warranty เขาขาดทำไมล่ะ ดูสิ มือเดียวเห็นไหม ไม่ขี้เหร่เขาไม่ได้ว่าหนักอะไรมากมาย ไม่ต้องไปดัดแปลงไม่ได้อะไรทั้งนั้นเลยนะคิดว่าตัวเนี้ยเดิมๆของเขาเนี่ยดีที่สุดแล้วดูความกว้างของซิพี่นุ่มแชร์ความกว้างหน่อยดิว่ากว้างแค่ไหนนะฮะตัวนี้ดูตัวปิดนะ นี่มือเดียว หุ่นบางๆอย่างเราได้นะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะสำหรับภายในของเราเจ้าตัว E ตัวนี้มีอะไรบ้างบอกได้เลยว่าจอกว้างๆแบบนี้พอดีไม่ได้เอากุญแจเข้ามาตัวนี้ถอยหลังเราจะมีกล้องถอยให้แต่ไม่ใช่กล้องรอบคันนะกล้องถอยของเราก็มีความชัดเจนแอร์ก็ปรับปรับร้อนหนาวอะไรยังไงเนี่ยคือปรับได้หมดเลยนะฮะตัวนี้นะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะฮะตัวนี้ก็จะเป็นเพาะเอ้ยไม่ใช่พับตัวทีพับแถวกลางนะฮะตัวนี้ไม่ใช่เป็นเบรกไฟฟ้านะเป็นเบรกมือก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่ในราคาที่มันไม่ได้ข้ามล้านสองหนึ่งราคาสวยออปชั่นมาพอสมควรก็คือใช้ได้เลยสำหรับรถอเนกประสงค์แบบนี้ใน segment ทั่วไปนี่ของเราถูกที่สุดแล้วแต่ความว้าวเขาเขานี่ตัวนี้พวงมาลัยเป็น multifunction นะควบคุมเครื่องเสียงอะไรต่างๆ นานาได้แล้วมี lane departure อ่า lane departure ในราคา หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นี่ไม่ธรรมดาขับรถหลับในออกนอกเลนขับ เจ็ดสิบ ขึ้นไปเขาแจ้งเตือนให้เราทันที ออปชั่นครบๆ กว้างๆ สบายๆ แบบนี้ช่วงล่างแน่น เครื่องยนต์เทอร์โบคู่บอกได้เลยว่าตอบโจทย์ทุกความต้องการแน่นอนค่ะ โปรโมชั่นเดือนกันยายนและก็เดือนตุลาคมนี้นะคะ ง่ายๆ ราคา หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ตัวนี้ พิเศษเลย หนึ่งหมื่นเก้าพั พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันนี้ก็ผ่อนเท่าไหร่นะ แคมเปญพิเศษที่เราขายไป ประมาณ หมื่นสามพัน บาท ผ่อนสบายๆ ใช้เงินออกรถเบาๆ เก็บเงินไว้ทำธุรกิจอย่างอื่นได้ ตัวนี้ไม่ต้องซีเรียส ผ่อนง่ายๆ เบาๆ บางๆ หรือดาวน์ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่อัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะ สี่สิบแปด งวด สิทธิข้าราชการนะคะสำเราเล่มรถเก่านิสสันโอนสิทธิ์ได้ในสายเลือด ก็รับพิเศษไปเลย สองหมื่น บาท เดี๋ยวเรามาดูส่วนลดกันว่าได้เท่าไหร่อะไรยังไง ความคุ้มค่าตัวนี้มีอะไรบ้างบอกได้เลยว่าโปรโมชั่นเดือนนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน พบกับน้ำได้ที่นิสสันเอลิสสาขาเกษตรนวมินทร์นะคะนิสสันนอน้ำ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า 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 หนึ่ง สี่ สี่ เก้า แล้วพบกับน้ำในคันต่อไปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ